สวัสดีครับ ผมกรทิศรใจบุตรนะครับกำนันตำบลท่าหลวงนะครับ แล้วก็เป็นประธานสปกเครือข่ายของตำบลท่าหลวงเรานะครับ สถานที่อย่างนี้นะครับ เราเรียกว่าบ้านสวนกำนันบีนะครับ เราผลิต ผักปลอดสารพิษโดยเฉพาะผักสลัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น red oak green oak ผักคอส ผักเคลนะครับ แล้วก็ยัง ทำสารชีวภาพไปใช้เองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือน้ำหมักจากปลา น้ำหมักรกหมูนะครับ ผลสำเร็จนะครับที่นี่นะครับเป็นศูนย์เรียนรู้ที่บอกได้เลยว่าเป็นศูนย์เรียนรู้ที่ปลูกผักปลอดสารพิษปลอดสารพิษโดยแท้จริงนะครับ มีชาวบ้านหรือกลุ่มเกษตรกรเข้ามาเรียนรู้ที่นี่เป็นจำนวนมากนะครับ ส่วนการตลาดของเรานะครับ ตลาดของเราก็มีจำหน่าย ไม่ว่าจะเป็นที่ร้านกาแฟของเราเองนะครับ หรือแม้แต่ ร้านอาหารในอำเภอท่าเรือเรา โดยเฉพาะกลุ่มคนรักสุขภาพ